โอ้ลูกปลอดภัย
เร็วมันก็รอคิวไว้ยังมันรอ
อันนี้ระดับไหนนี่
ไหนคะ อันนี้มอต้นกับมอปลายค่ะ
อืม
อันนี้มอต้น
ต้นอืมถ่ายไว้ยัง
ยังค่ะผอเดี๋ยวหนูจะถ่ายค่ะ
อืม
เพิ่งเอางานให้เด็กค่ะ
โอเค
อ๋อมาจากไหนคะ ไปจะจั่วมาก่อนเหรอคะ
จะ
หรือว่า
ไปนู่นก่อน
ถ้าเขาวเปลือกเหรอคะ
ไม่จัน
อ๋อไม่จัน แล้วก็ไปจะจั่ว หรือว่า
อ่ามานี่ก่อน
มานี่ก่อน
อ่าแล้วก็ไปนู่น
ไปนู่น
ครับ
วันนี้เอ่อของท่าข้าวเปลือกไปไหมคะผอ
ถ้าเขาเปลือก น่าจะไม่ไป เพิ่งเห็นเข้าไปเมื่อกี้อะ
อ๋อ
ส่งก็ใช่ไม่เหรอ。